สวัสดีค่ะ ญาญ่าจังรักบ้านนาค่ะ วันนี้จะพามาทำปีกไก่ทอด ราดซอสเทริยากิค่ะ ก่อนอื่นก็ตั้งน้ำมันให้เดือดก่อนนะคะ แล้วค่อยใส่ไก่ลงไปค่ะ เอาไก่ลงไปทอดค่ะ เดี๋ยวอีกห้านาทีค่อยมากลับด้านนะคะ ระหว่างรอไก่สุกเราก็มาผสมซอสกันเลยค่ะ มีน้ำมันหอยแล้วก็น้ำตาล แล้วก็คนให้เข้ากัน แล้วก็ประกลับด้านกันเลยค่ะ เราก็จะมาหั่นกะหล่ำค่ะ จะได้จัดจานสวยงาม ก็จะได้เป็นกะหล่ำฝอยแบบนี้นะคะ เอาไว้จัดจาน ก็กินกับปีกไก่ทอดนั่นแหละค่ะ ไก่เหลืองสุกแล้วนะคะ แล้วเรามาตักกันเลยค่ะ จัดจานเสร็จแล้วค่ะ แล้วก็เอา ซอสใส่ถุงแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัดปลายแล้วก็ราดค่ะ เค็มแล้วมั้ง เสร็จแล้วค่ะ น่ากินไหมคะ ซอสมันก็จะเยิ้มไปหน่อยนะ แต่ก็อร่อยค่ะ ลองกินดูแล้ว ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ แต่ว่ากินกับข้าวเหนียวก็น่าจะอร่อยนะ